献给旅行者三百六十五日สามร้อยหกสิบห้าวันสำหรับนักเดินทาง วันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม ที่อันสบายไร้กังวล กายไร้กรรมชั่วทั้งหลาย วจีหลีกไกลสิ่งทุจริต ใจไร้ความลังเลสงสัย จักได้หลับสบายไร้กังวล กายใจไร้กิเลสเครื่องแผดเผา ตั้งอยู่ในที่สงบสงัด เข้าถึงสุขอันไร้สิ่งยิ่งกว่า จักได้หลับสบายไร้กังวล ใจไร้ความยึดมั่นถือมั่น ห่างไกลจากความโกรธแค้นทั้งปวง สามัคคีไม่ขัดแย้งอยู่เป็นนิจ จักได้หลับสบายไร้กังวล หากไม่สร้างกรรมชั่ว ใจมักละอายต่อบาปอยู่เสมอ เชื่อว่าทำชั่วกรรมจักสนอง จักได้หลับสบายไร้กังวล เคารพเลี้ยงดูพ่อแม่ ไม่ทำร้ายแม้เพียงชีวิตหนึ่ง ไม่ลักขโมยทรัพย์สินผู้อื่น จักได้หลับสบายไร้กังวล รักษาอายตนะทั้งหลายให้สงบ เข้าหาชิดใกล้กัลยาณมิตร ขจัดมารทั้งสี่ให้สิ้น จักได้หลับสบายไร้กังวล ความแตกต่างระหว่างปัญญากับความเขลา ผู้มีปัญญามีสองประเภท หนึ่งคือผู้ไม่ทำบาปทั้งปวง สองคือทำแล้วสำนึกผิดขมากรรม คนเขลามีสองประเภทเช่นกัน หนึ่งคือทำบาป สองคือปิดบัง แม้ทำชั่วในกาลก่อน แต่สารภาพในภายหลัง สำนึกแลละอาย แก้ไขไม่กล้าทำอีก เฉกเช่นการนำมุกกระจ่างไปวางไว้ในน้ำขุ่น ด้วยอานุภาพแห่งมุกนั้น น้ำกลับใสสะอาดได้ เฉกเช่นเมฆหมอกจางไป จันทร์จึงกระจ่างพร่างพราว ทำชั่วแล้วสามารถสำนึกได้ ก็เป็นเช่นนี้เอง คาถาอดีตมีปัจจุบันไร้ อดีตมีปัจจุบันไร้ อดีตไร้ปัจจุบันมี ธรรมทั้งหลายในตรีกาลมีตัวตน นี่มิใช่ความเห็นที่ถูกต้องเลย